สวัสดีครับวันนี้เรามาที่สนามบ้านเอื้อนะฮะ บ้านเอื้อลาดหลุมแก้วนะครับมาดูคู่นี้ครับ ด้านหน้าเฟรมครับเป็น2พี่น้องนะฮะ เจอกับฝั่งตรงข้ามครับ ก็จะเป็นกะลาเดินสายมานะฮะ วันนี้ครับมาดูคู่นี้ครับเป็นคู่เอกเลยฮะ โอ้โหครับเขียวดีมากครับดูครับตอนทำฝั่งโน้นนะฮะ มาดูครับเซิร์ฟฟรีนะครับข้ามฟรีนะครับ คู่นี้ครับ เสิร์ฟไปแล้วครับกลาเปิดครับยกเข้ามาอย่างนี้ครับ โอ้โหลูก แต้มเท่าไหร่ดีตอนนี้3
3-0
แต้มตอนนี้ครับด้านหน้าเฟรมครับนำอยู่3-0นะฮะ มาดูกะลาเซิร์ฟครับ เสิร์ฟ top มาซ้ายสุดครับเปิดหลุดเลยครับลูกนี้ฮะ เปิดได้อยู่ครับยกเข้ามาครับลูกนี้เจ้าอู้กระทืบเลยฮะ
เขาที่ท่านเราจะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับวันนี้ครับเป็นวันที่1นะฮะ ของปี68ครับมาดูตะกร้อเดินสายมันๆฮะ มาดูเกมเซิร์ฟครับ เสิร์ฟไปครับตัวเตะเปิดครับ กลายกเข้ามาอย่างนี้เขียวโอ้โหเขียวแรงจริงๆฮะ มาดูเกมเสิร์ฟจากกลาครับ เสิร์ฟ top มาเอาหัวสุดเป็นแต้มเลยครับโอ้โหครับเสิร์ฟดีจริงๆ เสิร์ฟมาครับเปิดได้อยู่ครับ ยกจ่ายเข้าไป เจ้าอู แก้ไขดีนะ เสิร์ฟไปครับตัวเตะเปิดครับเจ้ากะลายกเข้ามาล้นมาครับโอ้โหถือว่า แก้ไขดีมากครับ ลูกล้นเยอะนะฮะ เลิกจักโมงครับน่าจะประมาณ 5-6 โมงเย็นครับแล้วครับ ขานอกเริ่มปั่นป่วนแล้วนะฮะ
အဲအိမ်တော့
เจ้ากะลาเสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ครับ ยกให้2พี่น้องกระทืบเข้าไปโดนเกี่ยวซ้ายครับยกกลับเข้ามาลูกนี้เขียวระเบิดเลยครับโอ้โหฮะ ดูกะลาเสิร์ฟครับยังเปิดได้ครับ ยกเข้าไป กระทืบโดนเกี่ยวอีกแล้วครับลูกนี้ล้นมาครับโอ้โห ครับเจ้ากะลายังยกได้อยู่ครับลูกนี้โอ้โห สองพี่น้องเผลอนิดเดียวครับลูกล้นมานะฮะ
ခဏတော့လေဒီတော့ရငါတို့ချိန်ချိန်ပိုက်ဟိုပဲဟို
มาดูเกมเสิร์ฟครับสวัสดีครับผม เสิร์ฟมาซ้ายสุดเป็นแต้มอีกแล้วครับโอ้โหครับเจ้ากะลาเสิร์ฟดีจริงๆครับ นี่มาดูมวยใหญ่ครับกะลาเดินสายมานะครับ
4-3
แต้ม4-3ครับพลิกขึ้นนำแล้วฮะ มาดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับมาขวาสุดครับเป็นแต้มอีกแล้วครับโอ้โห เสิร์ฟฟรีนี่ครับเสิร์ฟเขียวดีนะฮะ สวัสดีบังบินยโสธรเลยนะฮะ ไป5-3แล้วครับ เสิร์ฟมาเข้าช่องครับลูกนี้ออกนะฮะ แท่นขุดจอชัดเจนครับผมสวัสดีครับเจ้ากะลาเปิดได้ครับยกมาเนียนๆนี้เขียวระเบิดเลยครับโอ้โหครับ เดี๋ยวแปลข้ามฟรีที่สระบุรี <laughs> ยังไม่ได้จัดเลยครับน้องนิวฮะ เดี๋ยวต้องรอ นักเตะกันนักเตะกำลังมีปัญหากันอยู่นะฮะ เสิร์ฟมาตัดหน้าขวายังเปิดหลังเท้าได้ครับยกกลับเข้าไปเจ้ากระทืบฟาวครับโอ้โห
ဦးလေးဘဲကိုဖဲနေလို့တီးမိမယ်အော်ဒီမှာနဲ့လိုက်
มาดูเกมเสิร์ฟครับเจ้ากะลาเสิร์ฟตัดยอดมาตรงนี้เปิดหลังเท้าครับยกเข้าให้สวยๆอย่างนี้ก็ เรียบร้อยดีครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ เปิดได้อยู่ครับยกเข้ามาอย่างนี้สวยๆโอ้โห เมื่อกี้เน็ตเกือบ2 เมตรนะครับปรับลงมาเป็นมาตรฐานเลยนะฮะ รอให้นักเตะนี่ต่อยกันเองหรือเปล่าครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟเข้าตรงกลางมายังเปิดหัวได้ครับยกเข้ามาอย่างนี้ก็ ไม่ได้เกี่ยวแน่นอนครับ ออกนะฮะ โอ้โหครับเหยียบหนีคือออกเลยฮะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่เกมรับดีมากฮะ เสิร์ฟมาจีตัวทำครับเปิดได้ครับยกเข้ามาจังหวะนี้ โอ้โหเหยียบหัวสุดเลยฮะ
တော်လေးမဟုတ်ဘူး
มาชมกันต่อครับเสิร์ฟไปครับลูกนี้ไม่ข้ามนะฮะ มาดูเกมเสิร์ฟกาลาครับเสิร์ฟมาขวาสุดครับเปิดหัวหลุดเลยครับโอ้โหฮะ เสิร์ฟเป็นแต้มเลยครับเปลี่ยนฝั่งเลยนะ เสิร์ฟไปครับลูกนี้ไม่ข้าม มาดูเกมเสิร์ฟจอมกาลาครับ เสิร์ฟท็อปไปแล้วครับซ้ายสุดครับตัวเตะเปิดครับยกจ่ายเข้ามาอย่างนี้ก็เหยียบดีครับ กองเชียร์ประมาณ100 กว่าคนครับโอ้โหครับถือว่าครับ คนไทยน่าจะมา2 คน เสิร์ฟมาครับตัวเตะเปิดได้ครับ กลายกเข้าไปเขียวระเบิดเลยฮะโอ้โหครับใครจะรับฮะ เจ้ากลาเสิร์ฟตัดยอดไปโอ้โหเสิร์ฟแบบนี้ใครจะรับครับ หัวสุดเลยนะฮะ มาดูเกมเสิร์ฟครับตัดยอดอีกแล้วครับพลิกเน็ตครับยังรับได้อยู่ครับโอ้โหหยอกหยอกหยอกหยอด ดูเกมเสิร์ฟครับสองพี่น้องครับเสิร์ฟมาครับกลาเปิดครับ ยกจ่ายเข้าไปอย่างนี้ เรียบร้อยดีฮะ เสิร์ฟตัดยอดลูกนี้ไม่ข้ามนะฮะ เสิร์ฟเข้าช่องกลางมาเจ้ากะลาเปิดซ้ายครับ ยกซ้ายโอ้โหเนียนมากครับเตะเต็มรอบเลยฮะ มาดูเกมเสิร์ฟครับเจ้ากะลาเข้าช่องกลางครับยังเปิดได้ครับ ยกเข้ามาอย่างนี้ครับ เจ้าอูเหยียบหมอกนะฮะ ครับนักกีฬาขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะฮะ มาครับมาชมกันต่อนะฮะ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้ากะลาฮะ เสิร์ฟไปครับลูกนี้ออกนะฮะ เสิร์ฟตัดยอดมาครับเปิดครับ เจ้ากะลายกให้อย่างนี้ก็เตะเลยครับติดเกี่ยวหรือเปล่าโอ้โห เจ้ากะลาเสิร์ฟมาลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับโอ้โหเปิดหลุดเลยฮะ เสิร์ฟไปซ้ายสุดอีกครับตัวเตะเปิดครับยกจ่ายเข้ามา เขียวดีนะฮะ มาดูการเสิร์ฟครับเปลี่ยนตัวเสิร์ฟแล้วนะ ครับตัวเตะเปิดครับ กลายกจ่ายให้อย่างนี้ไปเลยครับโดนเกี่ยวหลังเท้าโอ้โหเกี่ยวได้ก็เซนะ กลาตัดยอดอีกแล้วครับเปิดครับยกจ่ายเขาให้ โอ้โห ลูกนี้ล้นถือว่าเยอะมากครับยังตามได้อยู่นะฮะ ตอนนี้แอดมินฟังไม่รู้เรื่องครับว่าแต้มเท่าไหร่แล้วนะฮะ เสิร์ฟมาครับลูกนี้ออกนะฮะ เจ้ากะลาเสิร์ฟตัดยอดไปเจ้าอูเปิดเข่าครับเตะครับเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห แต้มน่าจะนำขาดเลยนะฮะ เจ้ากะลาเสิร์ฟไป เปิดได้อยู่ครับยกเข้ามาอย่างนี้ก็ เกี่ยวเลยโดนฮะ เสิร์ฟมาครับลูกนี้ออกนะฮะชัดเจนนะฮะ กรรมการเขา แน่นอนจริงๆฮะ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้ากะลาฮะเสิร์ฟไปซ้ายสุดตัวเตะเปิดหัว ยกตรงนี้ไกลครับยังตามกระทืบได้อยู่นะฮะ เข้าช่องมาครับลูกนี้ตัวเตะเปิดยกให้ เขียวแล้วครับลูกนี้ครับ เจ้ากะลาเสิร์ฟตัดยอดลูกนี้ยังเกี่ยวได้ครับหลังเท้า เกี่ยวใช่ไหมโดนเลยฮะลูกนี้ฮะ ฝั่งนี้อ่านเกมดีมากครับ ดูเกมเสิร์ฟครับสองพี่น้องครับเสิร์ฟมาเปิดหลังเท้าครับกะลายกอย่างนี้ โอ้โหไม่พลาดเลยครับ เจ้ากะลาเสิร์ฟไปลูกนี้ไม่ข้ามนะฮะ ตัวเตะเปิดครับ กะลายกให้อย่างนี้ก็เตะแน่นอนแล้วโอ้ยเขียวครับเกี่ยวได้อยู่นะ เปิดดาบที่สองครับเกี่ยวใช่ไหมโดนเลยฮะ โอ้โหเสิร์ฟดีจริงๆครับตัดหัวนี้ครับลูกนี้ยังเกี่ยวได้ครับกัดตามกระทืบฮะ เจ้ากะลาเสิร์ฟแปรแล้วนะครับ อ่านเกมดีจริงๆครับ สวัสดีพ่อค้าตะกร้อด้วยนะครับ มาดูครับสองพี่น้องเสิร์ฟฮะ เสิร์ฟมาตัวเตะเปิดครับ เจ้ากะลายกร้อยเลยครับโอ้โหอย่างนี้ก็เตะแน่นอนฮะ <laughs> พัฒนากันเยอะ พ่อค้าต้องมาชิมแล้วครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้ากะลาฮะลูกนี้ฮะ พี่เสือแต้มเท่าไหร่นี่
12-3
โอ้โหแต้มตอนนี้12-3นะฮะ น่าจะ15แต้มนะครับ เจ้ากะลา นำขาดเลยฮะ โอ้โห3-12นะครับ เจ้ากะลานำขาดไหมฮะเซตนี้ฮะ ตรงนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะฮะ12-3ครับเจ้ากะลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับมาดูเกมเสิร์ฟฮะ เสิร์ฟไปแล้วครับหัวสุดครับเปิดหลังเท้าครับยกกลับมาลูกนี้ ตามได้อยู่นะฮะ ยังล็อกอยู่นะครับยังไม่ยอมนะฮะ มาชมกันต่อครับมาดูฝั่ง2พี่น้องเสิร์ฟครับ3-12ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ตัดหัวเน็ตไม่ข้ามนะฮะ12-3ครับ เจ้ากะลาเสิร์ฟไปลูกนี้โป่งไปครับยังเปิดได้ครับ ยกจ่ายเข้ามาลูกนี้ เขียวดีครับ ตัวเตะเปิดหัวได้ครับยกมาอย่างนี้ก็ โดนเกี่ยวครับลูกนี้ฮะยกมาอย่างนี้ก็ใส่สกอร์เลยครับ ตามมาอีก1แต้มนะครับขยับมาเป็น4-12นะฮะ เหลี่ยมนี้เป็นเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ ไม่มีบล็อกนะฮะโอ้โหครับเขียวดีจริงๆครับคู่เจ้ากะลาฮะ เจ้ากะลาเสิร์ฟไปครับ เจ้าอูน้อยเปิดยกเข้ามาอย่างนี้ครับ กระทืบไป เปิดได้อยู่ครับ เจ้ากะลายกจ่ายไปอย่างนี้ โอ้โหครับ ตามล้นได้อยู่นะฮะ 12-4ครับ เจ้ากะลาเสิร์ฟเข้าช่องกลางยังเปิดได้ครับ ยกจ่ายเข้ามาล้นมาแล้วครับอ้าวแล้วครับลูกนี้ว่ายังไงครับยกอย่างนี้ก็ระเบิดลงหรือเปล่าโดนเกี่ยวนะครับเตะไม่เต็มเท้าครับโดน โอ้โหล้นมาดาบที่2ครับฟาวเลยฮะ โอ้โหลูกนี้ครับ ทำไปได้ฮะ13-4นะฮะ สวัสดีบอสกล้องเลยนะฮะ มาดูเจ้ากะลาเสิร์ฟครับเสิร์ฟก็ตัดหยอดหน้าซ้ายพลิกเน็ตโอ้โหครับเปิดได้อยู่ครับ โอ้โห ยังไม่ยอมครับ4-13นะฮะ เสิร์ฟมาเจ้ากะลาเปิดซ้าย โอ้โหยกจ่ายลูกนี้ครับยังเตะครึ่งรอบได้อยู่ครับ เสิร์ฟมาครับตัวเตะเปิดครับ เจ้ากะลายกจ่ายให้อย่างนี้ก็เตะเลยครับเกี่ยวหลังเท้าครับ โอ้โหตรงนี้ออกนะฮะ13-4ครับ เจ้ากะลาเสิร์ฟไปลูกนี้ ออกนะครับลูกนี้ออก4-13ครับ เสิร์ฟมาเจ้ากะลาเปิดซ้ายครับ ยกจ่ายเข้าให้ตัวเตะ เตะหายครับโอ้โหฮะ13-4ครับเสิร์ฟตัดยอดอีกแล้วครับ ลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับเอาครับลุ้นเกี่ยวโอ้โหเจ้ากะลาแตกเฉยฮะ4-13ครับ เสิร์ฟหยอดมาลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับ ยกจ่ายเข้าให้อย่างนี้ตามกระทืบทันอยู่นะฮะ4-13ครับ เสิร์ฟลูกนี้ออกนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้ากะลาครับเสิร์ฟไปขวาสุดออกนะฮะ เอาละครับเปลี่ยนตัวเสิร์ฟนะครับเป็น พี่ชายเสิร์ฟแทนครับ เจ้ากลายกให้อย่างนี้ก็ตัวเตะก็เกี่ยวครับ อ้าวครับยังเกี่ยวได้ครับยังไม่ยอมนะครับ ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับเป็น5-13นะฮะ ครับตัวเตะเปิดครับยกเข้ามาอย่างนี้เกี่ยวใช่ไหมโดนเลยฮะ แต้ม15แต้มนะครับเสิร์ฟฟรีไม่มีบล็อกนะฮะ ตอนนี้13-5ฝั่งจักรลานำอยู่นะฮะ จักรลาเสิร์ฟไปครับตัวเตะเปิดครับ ยกจ่ายเข้ามา เกี่ยวไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ เจ้าอูเสิร์ฟมาครับตัวเตะเปิดครับ เจ้ากลายกไปอย่างนี้โอ้โหครับเฮ้ยเกี่ยวหลังเท้าได้ครับยกกลับมาเป็นแต้มนะครับขยับมาอีกแล้วฮะ6-13นะครับนะครับกองเชียร์ตบมือครับ สุดยอดจริงๆครับลูกนี้ฮะ6-13ครับ เสิร์ฟลูกนี้มาไม่ข้ามนะฮะ เจ้ากลาเสิร์ฟแปรแล้วครับตัดย้อนแล้ว เปิดหลังเท้ายกกลับมาได้อยู่ครับ โอ้โหครับยกกลับมาได้ยังไงลูกนี้ครับ กองเชียร์ไม่หลบให้นะ6-13ครับ เสิร์ฟมาจีตัวเตะเลยครับครับยกหลุดเลยฮะลูกนี้เจ้ากะลาฮะมาแล้วครับขยับมาอีกหนึ่งแต้มครับ7-13ครับ ครับกองเชียร์เจ้าบ้านตบมือให้แล้ว7-13ครับตัดย้อนมาลูกนี้เจ้ากะลาโอ้โหเป็นแต้มแล้วครับ8-13ครับกองเชียร์เฮเลยครับลูกนี้ฮะ นี่นะครับ หัวใจใหญ่กว่าตับครับ8-13นะครับ ตัวเตะเปิดครับ ยกมาอย่างนี้ ลูกนี้ล้นเยอะครับไม่มีใครตามนะฮะ13-8ครับ เจ้าอูน้อยเปิดครับยกมาด้วยหัวอย่างนี้โอ้โหฟาวครับฟาวครับเจ้ากะลาขึ้นแทนแล้วนะฮะ ดูเกมเสิร์ฟเจ้ากะลาครับ เสิร์ฟตัดยอดไปลูกนี้เปิดได้อยู่ครับ แต้มยังล็อกนั้นอยู่นะครับยังไม่ยอมกันนะฮะ
အမေဆောင်းလာဝိုင်းနေတာမင်းရဲ့ကိုရဲ့
ပြန်မလာလုပ်တယ်
မင်းလေးရဲ့ငါနဲ့ကိုကြောင်သားနဲ့
ရတယ်ရ
ငါတယောက်ပဲကြော
ဟိုဘယ်နေရောက်ကျော်
ဟေးဟေး
โอ้โหลูกนี้เกี่ยวได้ครับแต่แก้ไขมาข้ามมาออกนะฮะ ครับลูกนี้ล้นนะครับ เป็นฝั่งเจ้ากะลาชนะไปครับ 15-8 นะครับ เสื้อสีฟ้า ตัวยกผมยกดีมาก เฮ้ย บังดี้ครับสวัสดีด้วยบังดี้ครับเดี๋ยวน่าจะมีเกมแก้ด้วยนะฮะ เรารอชมคู่ต่อไปครับ